สวัสดีค่ะ พบกับ Siratarot คลิปต่อไปนี้เป็นคำทำนายดวงชะตาประจำราศีเกี่ยวกับการงานการเงินความรัก ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ของชาวราศีเมษหรือคนที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะคะคำทำนายจะเป็นลักษณะพลังงานรวมนะ มีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างตามจังหวะชีวิตของเรานะคะคำทำนายบางอย่างอาจไม่ตรงกับพลังงานของบางคน บางอย่างพี่ไพ่ขึ้นมาในลักษณะการเตือนสติ ขอให้เลือกรับพลังงานดีๆไปนะคะ เรามาเริ่มคำทำนายเกี่ยวกับการงานกันก่อนเลยนะ ไพ่ภาพรวมพี่ไพ่มาเป็น Mercury นะคะ ซึ่งเป็นดาวพุธเขาจะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารไม่ว่าในรูปแบบใดก็ตาม การพูดการอ่านการเขียนได้หมด และอาจจะหมายถึงเป็นช่วงที่คุณได้ใช้สติปัญญาความสามารถ ทักษะของการวิเคราะห์ การค้าหรือเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจก็ได้นะคะ ไพ่หลักการงานพี่ไพ่มาเป็น Strength นะคะ จะเป็นช่วงที่คุณสามารถควบคุมหรือจัดการสถานการณ์ หรือปัญหาเกี่ยวกับงานของเราได้ดีนะหรืออาจจะเป็นช่วงที่เรามีโอกาสได้ไปร่วมงานทำงานกับคนอื่น เป็นช่วงที่เรามีความกระตือรือร้น มีความมุ่งมั่นที่จะลุยงานให้สำเร็จนะคะ Three of Pentacles 3 เหรียญ เป็นการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะ ลักษณะทำงานเป็นทีม คุณจะได้รับการยอมรับในความสามารถ มีโอกาสได้โชว์ฝีมือนะ บางคนอาจมีเกณฑ์ได้ไปเรียนเสริมทักษะตัวเองเพิ่มเติมเพื่อเอามาใช้งาน เป็นการอัปเกรดความสามารถของเรานะคะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ถ้าได้ไพ่ใบนี้แล้วเนี่ยดูกิจการมีแนวโน้มที่จะเติบโตและขยับขยายได้นะ บางคนอาจมีอาชีพเสริม มีงานพิเศษทำนอกเหนือจากงานประจำนะคะ King of Cups ราชาถ้วย หากคุณทำงานเป็นทีมคุณอาจจะได้เป็นหัวหน้าทีมนะคะ เราอาจต้องมีการใช้วาทศิลป์ของเราในการโน้มน้าวคน หรือให้คำปรึกษาในทีมงานของเราในทางกลับกันเนี่ยหากคุณมีปัญหาใดๆ คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือจากหัวหน้างานนะ Ace of Wands 8 ไม้นะคะ ซึ่งเลข 3 เนี่ยมันจะเป็นเลขของการขยับขยายเติบโตนะคะ ส่วนเลข 8 เนี่ยจะเป็นเลขที่เน้นเรื่องความเร็วและจำนวนที่มากนะคะ อาจเป็นไปได้ว่าเดือนนี้เนี่ย progress งานของคุณเนี่ยจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ 8 ไม้ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารก็ได้ เราอาจจะมีการติดต่อประสานงานกับคนอื่นมากขึ้นคนที่ทำธุรกิจค้าขายบางคนอาจเพิ่มสาขา ขยายกิจการได้นะคะ แล้ว 8 ไม้บวกราชาถ้วยเนี่ยบางคนอาจมีเกณฑ์ได้เดินทางเป็นลักษณะ business trip ก็ได้นะคะ Page of Swords เด็กถือดาบ ก็เป็นไพ่ของการสื่อสารได้เช่นเดียวกันนะ อาจเป็นลักษณะการสื่อสารทางไกล บางคนที่ทำธุรกิจกับต่างชาติ หรือบริษัทที่มีลูกค้าอยู่ไกล หรือบริษัทที่อาจมีบริษัทในเครือตั้งอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะ อาจเป็นไปได้สำหรับบางคนที่ต้องติดต่อประสานงานผ่านอีเมล ผ่านการโทรคุยมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะ สิ่งที่พี่ไพ่แนะนำก็คือระวังความผิดพลาดของเอกสารหรือใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร อันเนื่องมาจากความเร่งรีบหรือความสะเพร่าของเรานะคะ มันอาจจะก่อให้เกิดความผิดพลาดได้นะคะ Ten of Cups 10 ถ้วย เป็นเดือนที่ดูจะมีความราบรื่นในการทำงานมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นด้วย เป็นช่วงที่คุณสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี ดูมีความสุขในการทำงานช่วงนี้นะ หรือไม่เราอาจจะได้ทำงานที่เราชอบ หรือพอเราเห็นงานมันพัฒนาไปได้เร็ว เราก็จะรู้สึกแฮปปี้ขึ้นนะคะ Ten of Pentacles 10 เหรียญ เป็นไพ่ของความมั่นคงด้านการงานและการเงินด้วยนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตามากขึ้น บางคนอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ เพราะว่า Strength เนี่ยเขามีราศีสิงห์เป็นราศีประจำไพ่ เป็นภพเรือนที่ 5 จะเกี่ยวข้องกับชื่อเสียง หรือการเป็นที่ยอมรับได้เช่นเดียวกันนะ Two of Swords 2 ดาบ แต่ดูเหมือนคุณต้องมีการเลือกหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างที่สำคัญนะคะ ไพ่6ใบที่เปิดมาทั้งหมดเนี่ย มันจะมีความเป็น positive หมดเลย คือเป็นไปในทางบวกซะส่วนใหญ่ พอมี2ดาบขึ้นมาเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกขัดแย้งอะไรบางอย่าง ซึ่งบางทีคุณอาจต้องเลิกตัดสินใจอะไรบางอย่างในขณะที่งานมันกำลังไปได้สวยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไปสุดท้ายก่อนว่าเป็นการตัดสินใจเรื่องอะไร Nine of Pentacles อัศวินเหรียญ อาจเป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับการย้ายงานหรือย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ซึ่งเราอาจคิดชั่งใจเรื่องเหตุผล เกี่ยวกับการที่เราจะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวได้ดูแลครอบครัว กับอนาคตที่เจริญก้าวหน้า กับงานที่มีโอกาสได้โตขึ้นนะคะ หรือมันเป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับงานบางอย่างที่เราต้องเลือก ระหว่างอารมณ์ความรู้สึกที่เราชอบมากเป็นการส่วนตัว ไพ่ถ้วยนี่เป็นไพ่ของความรู้สึกนะคะ กับเหตุผลและความเหมาะสม พี่ก็ไม่รู้ว่าจะแอพพลายกับตัวอย่างอะไรดีนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามีเหตุการณ์ให้เราต้องเลือกเนี่ย พี่ไพ่แนะนำให้เราเลือกใช้หลักเหตุผลและความเหมาะสมนะคะ ไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยให้เราเน้นไปที่วิธีการและก็ลงรายละเอียดให้ชัดเจนด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องการเงินของชาวราศีเมษกันนะ ไพ่หลักการเงินที่ให้มาเป็น The Empress นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมากในเรื่องการเงินนะ จะหมายถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน มีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะในช่วงนี้ บางคนอาจจะมีทรัพย์สินสะสมมากมายนะคะ Death สำหรับบางคนอาจมีการเปลี่ยนแปลงแหล่งที่มาของรายได้นะ หรือบางคนอาจมีเกณฑ์มีหนี้สินนะคะ เช่นการกู้ยืมธนาคารอย่างนี้ก็ได้นะคะ Ace of Pentacles 1เหรียญนะคะ บางคนมีเกณฑ์กู้แบงก์มาซื้อบ้านก็ได้นะ มีโอกาสได้ย้ายถิ่นที่อยู่นะคะ หรือบางคนอาจมีโชคด้านการเงิน อาจจะมาจากการเสี่ยงโชค เล็กๆน้อยๆ หรือเป็นลักษณะโอกาสหรือช่องทางดีๆจากงานที่ทำเงินมาให้เราก็ได้นะ Three of Cups 3ถ้วย เตรียมตัวเฉลิมฉลองกับความสำเร็จของคุณได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรลงทุนทำอะไรไว้ จะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะคะ Eight of Swords 1 ดาบนะคะ มีการตัดสินใจด้านการเงิน ซึ่งอาจเป็นการตัดสินใจที่ซื้อบ้านก็ได้นะ ใบต่อมา The Fool เป็นการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือบางคนอาจลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ต้องมีการคิดที่รอบคอบก่อน อย่าด่วนตัดสินใจในสิ่งที่เรายังไม่แน่ใจนะคะ Queen of Swords ราชินีดาบ อาจจะต้องมีการวางแผนด้านการเงินนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะสำเร็จได้ตามที่คาดหวังไว้ หรือไม่คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือคำแนะนำจากผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนหรือการเงินก็ได้นะคะ The Lovers หากคุณลงทุนทำอะไรเนี่ย หรือจะซื้อของอะไรที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ย ควรจะต้องมีออปชันมาเปรียบเทียบให้เลือกข้อดีข้อเสียนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่เราเลือกเนี่ยมันจะได้สิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดนะ หรืออาจจะหมายถึงคุณเริ่มทำธุรกิจอะไรบางอย่าง หรือเริ่มต้นงานอะไรบางอย่างกับคู่ครองคนรักของคุณก็ได้นะคะ The Tower มีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายแบบกระทันหันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย หรือการซื้อของใช้ประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ สรุปการเงินของชาวราศีเมษเนี่ยสำหรับมนุษย์เงินเดือนทั่วไป ถือว่าดีขึ้น มีความมั่นคงขึ้น บางคนตัดสินใจกู้ธนาคารเพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าบ้านใหม่นะ มีโอกาสได้โชคลาภจากงาน จากการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆกับคู่ครองคนรักก็ได้นะคะ เช่นอาจจะเปิดร้านอาหารก็ได้นะ หรือบางกรณีบางคน Death เนี่ยมีความหมายว่าเป็น passive income ได้นะคะ บางคนอาจจะคิดทำธุรกิจหอพักห้องเช่าก็ได้นะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอาจมีการลงทุนทำอะไรใหม่ๆกับหุ้นส่วน มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบ และปรึกษาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ อะไรที่มีความเสี่ยงสูงอย่าเพิ่งทำตอนนี้อาจจะต้องรอจังหวะนะคะ และอาจต้องเผื่อเงินสำรองไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินด้วย เพราะว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามานะคะ ต่อไปเราจะไปดูเรื่องความรักของชาวราศีเมษกันนะ ไพ่หลักที่ไพ่มาเป็น The Emperor นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ของเจ้าตัวเองเลย Emperor เนี่ยเขาจะมีราศีเมษเป็นราศีประจำไพ่นะ ซึ่งอาจจะหมายถึงด้านความรักเนี่ยคุณเน้นตัวเองเป็นที่ตั้งนะ เป็นผู้กำหนดทิศทางความรักความสัมพันธ์ เป็นผู้หลีดความสัมพันธ์ ปกป้องความสัมพันธ์ แต่อาจแฝงในเผด็จการหน่อยๆนะคะ ชอบควบคุม หรืออาจจะหมายถึงคนต่างชาติต่างศาสนาก็ได้นะ เดี๋ยวจะเปิดให้ครบก่อนละอ่านทีเดียวนะคะ The Devil Eight of Swords 1 ดาบ Four of Wands 4 ไม้ Nine of Wands 9 ไม้ Eight of Swords 8 ดาบ Six of Pentacles 6 เหรียญ Temperance The Tower นะคะ สรุปความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะ มันจะมีไพ่ที่เป็น Major Arcana ไพ่หลักๆขึ้นอยู่ 3 ใบ ก็คือ Devil Temperance กับ Tower นะคะ แต่ที่เด่นมากคือ Tower มันบ่งบอกว่าคุณมีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจ แบบไม่คาดฝันหรือมีคนมาสนใจคุณแบบไม่คาดฝันนะคะ ซึ่ง Temperance เนี่ยเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรืออยู่ไกลก็ได้ ส่วน Devil เนี่ยให้ความรู้สึกว่าเป็นการหลงแบบหัวปักหัวปั๊มเลยนะคะ อยากได้มาครอบครอง เขาอาจจะเป็นคนธาตุดินได้แก่ชาวราศีพฤษภกันมังกรนะคะ เขาอยากจะเข้ามาจีบ เข้ามาทำความรู้จักกับเรานะ พลังงานมันสามารถสลับฝั่งกันได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเราก็ได้นะที่อยากไปทำความรู้จักกับเขานะคะ ส่วนหนึ่งดาบเนี่ยบ่งบอกว่าไม่คุณหรือเขาเนี่ยเป็นคนที่มีสติปัญญา ความคิดความอ่าน ทัดเทียมกัน ชอบอะไรเหมือนกัน มีทัศนคติที่ตรงกันนะคะ แต่8ดาบเนี่ยมันให้ความรู้สึกสับสนไม่แน่ใจ 9ไม้เนี่ยบ่งบอกถึงการตั้งกำแพงไว้สูง ยังไม่ปล่อยให้ใครเข้ามาง่ายๆนะคะ อาจจะต้องผ่านการเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อนนะคะ หรือดูดูกันไปก่อนให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ พลังงานที่จะอ่านต่อไปนี้ อาจจะเกิดขึ้นเฉพาะบางคนนะคะ ไม่ใช่พลังงานของทุกคนนะ บางคู่เนี่ยอาจมีเรื่องบางอย่างที่ต้องพยายามปรับจูนเข้าหากันทำความเข้าใจหรือ ปรับความเข้าใจกันนะคะ Emperor กับ Devil ในที่นี้สำหรับคนที่แต่งงานแล้วมันจะให้ความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันกลายเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งที่เราต้องทำ และเรารู้สึกว่าตัวเรา เป็นคนที่ต้องปกป้องดูแลครอบครัวมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องแบกไว้ทำให้รู้สึกมันไม่มีความสุขสับสนหาทางออกไม่เจอ ต้องประคับประคองความสัมพันธ์ไปให้รอดนะคะ แต่กรณีบางคู่เนี่ย อาจจะเจอหนักหน่อยเพราะ Tower สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย อาจตัดสินใจจบกันไปนะคะ แต่มันจะมีภาระผูกพันบางอย่างที่ต้องกลับมาดูแลบ้าง เช่น ถ้าใครมีลูกนะคะ อาจจะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกๆนะคะ ต่อไปพี่จะเปิดไพ่ Oracle อ่านเสริมอีก 4 ใบนะคะ เป็นคำแนะนำทั่วไปนะ ใบแรกได้เป็น Self Regulation นะคะ ใบที่ 2 Patience ใบที่ 3 Building Blocks ใบที่ 4 Poised พี่จะอ่านโดยรวมเลยละกันนะ Exalted Moon เนี่ยจะหมายถึงเป็นช่วงที่พระจันทร์ส่งกำลังมาก มีกำลังแสงส่องสว่างมากนะคะ ช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณมีพลังงานชีวิตที่สูงมาก อยากทำอะไรมากมายหลายอย่างให้สำเร็จได้ดั่งใจนะ แต่บางอย่างมันอาจต้องใช้ระยะเวลาที่เหมาะสม เราไปเร่งรัดหรือต้องการให้มันเสร็จได้ดังใจเราไม่ได้นะคะ เราอาจจะต้องรู้จักรอคอยอย่างอดทน เพราะว่าแต่ละอย่างมันก็จะมี divine timing ของมันนะคะ ต้องเน้นไปที่การสร้างรากฐานที่มั่นคงแข็งแรง เพราะการที่มีรากฐานที่แข็งแรงเนี่ยทำให้เราสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้สูงขึ้นอีกเรื่อยๆนะคะ มันทำให้เรามีความมั่นคง แล้วก็มีความมั่นใจด้วยนะ พี่ก็ขอจบคำทำนายสำหรับชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ